สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมา สุ่มประกาศศักดา ราชาอสรพิษผมเป็น skin ปืน MP40 ตัวใหม่นะครับผมที่กำลังเข้ามาใน เมื่อคืนนี้ครับผมตอนเที่ยงคืนนะครับผมก็เมื่อวานนี้ก็จะมีกิจกรรมตลาดนัดนะครับ ก็ผมสุ่มไปแล้วนะตลาดนัดเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสุ่มไอ้ skin ปืน MP40 ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม ก็ นี่ครับผมนี่ก็เป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับ นี่ครับอลังการงานสร้างครับผมเวอร์วังมากครับเอฟเฟกต์ บวกกับก็สมกับราคามันนะครับผมก็จะน่าจะแพงน่าดูนะครับ <laughs> น่าจะแพงมากเลยครับ นี่อย่างเจ๋งนี่ครับผมนี่คือตู้ของมันนะก็อยู่ใน Lucky Royale นะครับผม ก็ผมได้ทำการเอา ชิ้นส่วนออกนะครับผมแล้วก็เอา skin ปืนออกนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนหมุนได้กี่รอบหรือหมุนหรือเสียเพชรไปเท่าไหร่ผมก็เอามาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมก็ เอามาคอมเมนต์ก็ได้ครับแชร์ประสบการณ์กันครับผม ก็ผมจะเริ่มสุ่ม เลยนะครับผม ครั้งแรกก็คืออยู่ที่ราคา ประมาณ9เพชรนะครับผม ก็เรามาลุ้นกันว่าเราจะเหมาหมดตู้หรือเปล่านะฮะ ก็ครั้งที่แล้วสกาเมกาลดอนผมหมุนไปที่3ครั้งนะครับคือได้ skin ปืนเลยนะครับ ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะเสียเท่าไหร่ครับผม โอเคครับเรามาเริ่มหมุนกันเลยครับ แรกคืออะไรครับ โอเคครับผมเป็นกล่องโทเค็นนะครับผม เป็นโทเค็นที่เอาไว้อัปเกรดปืนนะครับ ก็เปิดเลยครับผม โอเคครับผมได้3โทเค็นนะครับ ตาที่2ครับผมกดเลยครับ29เพชรนะครับ โอเคครับได้ airboard นะครับผม ครั้งที่3ครับผม49เพชรนะครับ ก็สุ่มไปเลยเท่าไหร่เอ่ยมาโอเคครับร่มครับมันเป็น step นะมันจะมี airboard ก็ต้องมีร่มนะฮะ <laughs> ครั้งที่4ครับ99เพชรนะ เอาเลย ไม่พูดเยอะ โอเคครับผมเป็นโทเค็น1อันนะครับผมยังอัปเกรดไม่ได้เลยครับเที่ยวแรกอะ ครั้งที่5 199เพชรนะครับ อะไรมาครับ โอเคครับผมมีแววครับผม มีแววได้เหมาตู้ปะเนี่ย ครั้งที่6ครับ299เพชรนะครับ มาเปล่ามาเปล่า
Surprise, motherfucker.
อ้าวมาเฉยนะโอเคครับผมไม่ได้เหมาตู้นะครับรอบนี้ ก็เป็นกิจกรรมที่ก็ไม่เกลือนะถ้าเกือบได้เหมาตู้บางคนได้เหมาตู้เลยนะผม ก็ ถือว่าได้ อยู่นะกิจกรรมนี้ เพื่อนๆสุ่มได้กี่ครั้งก็เอามาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมผมจะอ่านทุกคลิปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับผมแต่ว่ากิจกรรมนี้ผมรอไอ้สุ่ม ผมไม่สุ่มให้เป็นเวล7นะผมจะรอเอาเพชรนี้เอาไว้สุ่มนะชุดของ COBRA ที่จะมาในอีกไม่ช้านี้นะครับผมซึ่งผมก็มีเพชรครั้งสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะ เก็บเงินไว้ซื้อโทรศัพท์นะครับ <laughs> ผมจะได้มีเงินมีโทรศัพท์ดีๆไปทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับผม ก็ อยากให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำนะครับผม ก็นี่คือ skin ปืนนะครับ MP40 หน้าตามันก็เวลหนึ่งมันก็จะเป็นแบบ ก็ธรรมดานะมันไม่สุดนะครับผมก็อยากทำให้มันสุดนะแต่ผมไม่มีนะครับ <laughs> ผมมีแค่งบแค่นี้นะครับ ก็ไปดูที่อัปเกรดปืนนะครับ ก็ตอนนั้นผมมาเล่น Free Fire ครั้งแรกคือตอนที่สกาเมกาลาดอนมานะครับผมก็ได้สุ่มไปแค่3ครั้งนะ ผมได้เลยนะครับผมแล้วก็ผมได้อัปเกรดเป็นเวล4นะครับ เอาแค่สถานะ ง่ายๆคือเอาตามงบแล้วครับผมทำเยอะกว่านี้ไม่ได้ครับผมมันแพงมากเลยครับ ก็ MP40 นี้ถ้าเกิด ใครได้มาก็ดีสุดก็คือน่าจะเป็นเวล6แล้วครับถ้าเกิดไม่เอาไอ้ท่ามันนะแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่งบไม่ถึงจริงก็เวล4ก็ได้นะครับผมเวล4ก็จะได้ damage 2เลยนะครับถ้าเกิดผมมีตังค์ผมก็จะอัพเป็นเวล4ก็พอแล้วครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์แล้วก็จะมีไอ้รูปลักษณ์ของปืนก็เปลี่ยนไปด้วย ก็เวล4ก็พอผมตามงบครับ ก็อยากให้เพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับก็ช่วงนี้ก็ รอติดตามไว้ครับผมคลิปต่อไปชุดใหม่ของ COBRA ผมจะมาสุ่มแน่นอนครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆกดติดตามครับผมย้ำเลยครับผมมีคนดูแต่ไม่มีคนติดตามนี่มันก็กำลังใจหายไปอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ